เราไม่ยกมืออะไรนะ
พร้อมครับพร้อมครับตรงกลางนะครับ ตรงกลางครับตรงกลาง ไม่เห็นไม่เห็น เห็นนะสุดท้าย
ภาพมันสวยดีหรอกมัน
อ่ะเดี๋ยวพอคู่ครับ
พอดีเลย
มือถือไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูขออนุญาต
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมซิลินโฮเทลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับพรุ่งนี้ศึกใหญ่นะครับฝากติดตามนะครับ ก็เป็นรายการใหญ่ใหญ่ที่สุดนะครับในรอบหลายๆปีครับทางภาคอีสาน ครับนี่ก็เป็นนักมวย ทุกคู่ครับ ทั้งหมดในรายการนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ทุกคนยืนเป็นมุมแดงนี้นะครับหนึ่งสองสามเตรียมนะครับท่านพูดอะไรก็กระดาน
นี่ก็เป็นทีมงานนะครับมวยสยามทีมงานนักข่าวครับ
นะครับพูดดังๆเลยนะฮะ
ที่ที่มาร่วมงานนะ ศึกมวยมันมหากุศลนี่ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของอำเภอซำสูง และชาวขอนแก่นเรานะฮะที่มีนักมวยที่มีคุณภาพ มาร่วมในงานนะฮะ ถึงแม้ว่าทุกคนจะมองว่างานนี้เล็กไหม
เป็นบรรยากาศในโรงแรมซีโนเทล
เพราะฉะนั้นครั้งหน้า
ท่านท่านท่านชื่ออะไร
จัดให้มันใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
พงศกร
สส
ก็เป็นเกียรติ
พงศกร
ของเราแล้วก็ชาวขอนแก่นของเรานะฮะมีโอกาสได้ ต้อนรับทุกคนนะฮะ ต่อยกันให้สมศักดิ์ศรี นะฮะให้สมกับที่เราเป็นนักมวยมืออาชีพนะครับล้มมวยไม่มี นะฮะ เบามือไม่มีนะฮะ มองหน้ากันไหมใครเป็นผู้ชกกับใครนะฮะพรุ่งนี้เต็มที่เอาให้เต็มที่แตกมีรางวัล นะฮะชนะก็เดี๋ยวผมมีรางวัลให้ ครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับนักมวยก็รับโอวาทจากท่านสสวงศกรนะครับ
ก็ก็ขอให้ทุกคนต่อยได้เต็มที่แต่ว่าไม่มีการล้มมวยที่ท่านพงศกรบอกส่วนการไหว้ครูพี่เน้นการไหว้ครูด้วยเป็นสำคัญเพราะเราจะมี มีรางวัลการไหว้ครูสวยงามจากท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะแล้วก็ อาวุธครบจากท่านผู้ว่าแล้วก็คู่มวยดูเดือดจากท่านสุรเชษฐ์หักพาน
ได้แล้วนะ
อันนี้เป็นรายการที่ที่เราทำ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ก็เป็นคำกล่าวจาก ท่านสสวงศกรครับ
ตอนเย็นเนี่ยน้องๆสามารถ
พรุ่งนี้ครับ
ข้างบนได้นะลูกนะ
เป็นบรรยากาศนะครับ
สั่งข้าวข้างบนข้างล่าง
ก็ฝากติดตามนะครับทางช่องพันเอกพันโท พี เค Channel นะครับ
ฟังนักมวยนิดนึงนะตอนเช้าชั่งน้ำหนักหกโมงนะลูกนะหกโมง
ก็
ตอนเย็นเนี่ยสั่งข้าวมีข้างบนได้นะไม่มีใครได้แล้วนะ นะ หกโมงถึงแปดโมงชั่งน้ำหนักนะครับ ไปจัดการทำประวัติ
ฝากติดตามนะครับชั่งน้ำหนักเช้านะครับ
คุณเป็นพี่น้องกัน
ทางช่องพันเอกพันโท พี เค Channel ครับจะมีไลฟ์สด ถ่ายทอดสดผ่านทางช่องนะครับฝากติดตามครับ ครับดูกันชัดๆเลยนะครับ การนะน้องตั้งการนะ เด็ดตั้งการนะพี่ขอลง ชัดๆกันเลยนะครับ งานแล้วนะครับก็เป็นไก่ป่าครับ ไก่ป่านี่ก็เป็นเจ้า ปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับ โดยจะชกกับไก่ป่าพอวิเศษยิมนะครับ นี่ก็เป็นทีมงานทีมงานโกสปอร์ตครับพรุ่งนี้ก็มีการถ่ายทอดนะครับ ผ่านช่องโกสปอร์ตนะครับ นี่ครับคู่มวยนะครับ นี่ครับดูเนื้อดูดูตัวดูเนื้อตัวกันเลยครับ
อะไรนะ มาลงลงมาข้างล่างมาแล้ว
นี่ก็ ทีมงานถ่ายทอดทีมงานนักมวย มากันครบหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เตรียมตัวโปรโมทรายการนะครับโดยจะชกกันในวันพรุ่งนี้นะครับสองเมษายน
ท่านี้นะแต่มองหน้ากัน ห้ามยิ้มนะห้ามยิ้มนะครับ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งมองหน้ากันมองหน้ากันครับมองหน้ากัน โอเคเรียบร้อยครับ
ดูเนื้อตัวกันชัดๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นไอ้ตับหวานนะครับ จะชกกับก้องนภาศรีมงคลนะครับ ดูเนื้อตัวกันเลยนะครับดูกันก่อนแล้วที่นี่ที่เดียวครับ นี่เจ้าก้องนภานะครับ ก้องนภาศรีมงคลนะครับ นี่ครับ